โอเคมาทุกคน มาร์ค
มา
มาพลังเลย โอเคพี่ เอาก็บอกว่าพี่
เนี่ย
โอ้โหไอเจดบอกว่าแกก๊อกสองไง มา เรียบร้อย
<chuckles> ทัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยังอีก
อยู่ข้างล่างเฮ้ยอยู่
ไม่ใช่
ไม่อยู่ตรงนั้น
ตรงนี้เลย ระวัง
ไม่ใช่มันเกิด ไม่ใช่มันบั๊กใต้ดินนะ
ฮะ โอ้
<chuckles>
หาย
ตกใจ โอเค มัน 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 มันขึ้นมาพี่
อ๋อโอ้โห
อืม โอ้โฮ
โอเค
นี่ติดดีบัฟ
หวดหวดแม่งเลย เออ
สายฟ้าแรงมาก
กินยาเพิ่ม
พี่เลื่อนพี่ ดู ดู ดูด้วยพี่ด้วยพี่
เออเออ
โอ้ลึก หายแล้ว
อุ้ยอุ้ยเชี่ย เฮ้ยมาแล้ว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 แล้ว
เร็ว ๆพี่
พี่กำลังมาพี่กำลังมา
หินแตกแล้ว
เรียบร้อยบัฟ
เออ
บัฟบอส
เออ
<laughs> บัฟบอสอดใช้ โอเค ใส่ชุดแป๊บนึง
โอ้โฮ พี่
ไอ
คือมึงพ่นไฟ มึงยิงเลเซอร์เปล่าเนี่ย หินพังเป็นแถบเลย
ไกลละไกลละอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเร็ว ๆ มาเร็ว ๆโอ้โฮ
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ง
หกเจ็ดแปด
จะมีคนตายอะ เริ่ม เริ่มต้นแล้ว
โอเค
เอาเลเซอร์
อุ้ยอุ้ย มึงอย่าเพิ่งทำกูอย่างนี้
ไอ้เหี้ย โอ้โฮ
โอเค
เอาไฟ ไฟลุกไฟ
มากูตั้งตัวได้แล้วมา
เร็วยัง
มา
ได้เวลาซ่า
ผมดูได้ไหม ไอ้เหี้ยเลเซอร์ <chuckles> ไอ้
<laughs> อู้อู้เลเซอร์เลเซอร์
ไอ้เหี้ยเลเซอร์นั่นคือยิงทีเดียวแม่งทะ เจาะหินทะลุเลยนะพี่
นี่ นี่ นี่เฮ้ยโดนโดน
ไม่เลยเนี่ย
ระวังระวัง
มาเต็มที่เลย
ระวังท่าง้างท่าท่าอุกกาบาต
มันเรียกอุกกาบาต
ท่าอุกกาบาต อุกกาบาตมันใส่ ใส่ ใส่ใครวะน่ะ
เฮ้ยติดติดสถานะอยู่
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้โดม โดม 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 บัส
โอ้ยดีก่อน
ไหวแล้วไหวแล้ว
ร้อนลุ่มร้อนลุ่ม ร้อนลุ่มมาก
รอรอ มัน มันชาร์จ
เอ๊ะ
อุกกาบาตอุกกาบาต
อันนี้อุกกาบาตนี่อุกกาบาต
อุกกาบาต
อืออืออือ
โอ้
โดม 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 โดมสายฟ้า
อุกกาบาตแรงมากอ่ะ โอ้ย
เลเซอร์ ไอ้เหี้ย <chuckles>
จืดจืดจืดแกเข้าหลังอยู่ หูร้อน
ใช่ไม่ไม่
เดี๋ยว
ถ้าไม่กินยา
โอ้ยร้อน
ถ้าไม่กินยากันไฟนะมึงเอ๊ย
อ่าอ่าอย่าหันมาทางนี้
โอ้ ยากผายเลย
ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยอุกกาบาต
โดมโดม โดม
อ๋อโดมเออเฮ้ยถ้าเกิดมันขำโดมเออ
ถ้า ถ้า เอ๊ย มือ มือขวาไฟฟ้า มือ มือซ้ายโดมพี่
อุกกาบาตวู้ฮู้
ไอ้เหี้ยไอเนี้ยมือซ้ายอุกกาบาตเลยเนี่ย
เอส อะไร ท่านี้ ท่า ท่านี้ท่าอะไร
อันนี้ อันนี้มันร้องเฉยๆไม่เป็นไร
โดม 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 โดม
ไฟไฟร้อนร้อนร้อน
มันไม่มันไม่ติด debuff เลยพี่อ๋อติดอยู่ติด
ไอ้ลุยด้วยอือ มีก็มันที่มันดังชี้ชี้ชี้อ่ะมันอันนี้อยู่เว้ย
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต
เฮ้ย
วิ่งวิ่งแล้ว
อิกอบตะ
อุ้ยเฮียหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว
ฮะอะไรนะ
เฮ้อโอ้โห
มาระวังหนึ่งดาว
อย่ารอยาโกอยู่
เออรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
โดมโดมโดม ไม่
มีเคลียร์กอบตะก่อน
เอาดิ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 เร็วเร็วโอเคโอเคจัดการแล้วจัดการแล้ว
เฮียเลเซอ ร์
โอ้โหเดือดจัดไหนวะ
ไอตัวนี้โหดจริงเลเซอร์ยิงหินทะลุเลยอะ
เฮ้ย
เข้าหลัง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 กอบตะ
อุกกาบาต
อุกกาบาตอุกกาบาต cover ก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าลืมกิน potion นะ potion เพิ่มเลือดอะ
อือ
โอ้โหโหดตัวนี้โหดจริงโหดมากด้วย
อือ ระวังระวังเรียนรู้ pattern มัน
อ๋อไอตัวนี้ไอท่าโดมมันมันทำให้พื้นเป็นไฟด้วยพี่ถ้าถ้าเข้าไปโดน damage ด้วย
เออเออพื้นพื้นหายละเข้าได้นะ
มันจะดึงมาอีกแล
เออห้ลัง
ว มาจากทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยววะ
มัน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 ไล่ใส่ผมมันไล่ใส่ผมมันไล่ใส่ผมมันไล่ใส่ผม
โอเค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 
พี่ผมตาย
โอ้ลึก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยื้อให้
ดื่มดื่มยาดื่มยาสิเฮ้ย
ยี่ห้า
อุ้ยไฟอุ้ยบอเพลิง save โลกอีกสามสิบวิ
ทำอะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่งมา save แต่ก็ตกตอนนี้
เนี่ยมัน
ผมตาย
สี่สี่สี่
มือขวาอุกกาบาตมืออุกกาบาต
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยลงมาร์ค
โอ้โห
เอาเลย
เฮ้ย
โอ้โหเอ๊ะ
โอ้ย
หัวเราะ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 
ไฟโอ้แหกไปแล้วเลเซอร์
อ้าว
เดี้ยงเหรออ๋อยังไม่เดี้ยง
ยังหวดอือ
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต
อือ
เอาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุกกาบาต
มันมา
อุ้ยอุ้ย
เล็งใส่พี่มันเล็งใส่พี่เลเซอร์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 
ลบอยู่
โดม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 
อ่า
วู้
โอเค
แม่งไล่เวทไม่หยุดเลยสัตว์เหี้ย
ดูข้าวกันด้วยนะดูข้าวกันด้วย
มันไล่มันมันอยู่ไล่เวทแล้วมันอยู่ไล่เวทแล้ว
เอาดิเอาดิ
ไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดไฟผมจะติดไฟตายผมติดไฟตายผมตาย
มาแล้ว
อือ
อ้าว
อุ้ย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 
ต้องมียากันไฟมากกว่านี้มั้งพี่ดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> แม่ง burn ดีชิบหายเลย
ไม่รู้จะเอาอะไรประกันละเฮ้ยมาร์กอยู่ไหนวะ
ใจเย็นตัวเองผมอยู่ข้างหลังมันโอ้ยใครจะติดเลย
มาร์กอยู่คนเดียวได้ปะพี่ไปซ่อมของก่อน
ได้ได้ได้พี่เดี๋ยวผมได้มั้ง
โอ้เลเซอร์ไอ้เหี้ย
คานไปหาใครไม่ได้อุ้ยอย่าบอกนะ
มาละมาละมาละ
ชิบหายประตูวับเอามันคือที่โล่ง
เอามันกลับมาเลเซอร์
ดู
หรือเปล่าวะไม่มีแหกปากเฉยๆอือ
บอสมันยาก ยากจริง
<laughs> เลเซอร์
มัน
จืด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 
โพชั่น
มาแล้ว
อุกกาบาต
ใครตรง
ถล่มไอ้เหี้ย
อุ๊ยหลบแล้วโว้ย
มึงมึงเออฟาดหน้าแม่งเลย
โดะ ทะเลเพลิง ทะเลเพลิง
อืม
ทะเลเพลิงนี่ยิงฟรี
เดือดจริงๆ ระวังระวังระวัง
ระวังนะ อยู่ในเพลิง อยู่ในทะเลเพลิงนาน ๆ มัน damage มันแตกกันนะ
เลเซอร์
ไม่น่ากินยาพิษเลย
อุกกาบาต อุกกาบาต
ดูดูดูโอ้โหมันตกอย่างนี้ ปุ๊บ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 
สาเหตุที่พื้นเรียบไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เพราะเลเซอร์มันนี่แหละ <chuckles>
โหจะตายเลยอะ
คือคือ
หนักมาก
คือ ไฟมันแรงมากจริง ๆ พี่ ถึงว่าต้องกิน ต้องกินยากันไฟอะ
ไฟแรงไฟแรง พอหนุ่มไฟแรง อืออืออือ
อุ๊ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ถอย
โอ
โอ้โฮ
้ยยาคุณทะเลเพลิง
โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับผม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 มาขัดหลังพี่ คุณมาอีกแล้ว
<laughs> ลงใครวะ
ไอ้ ส ดงผมนี่แหละ
ดูอยู่ โอเคไปมา
ลงผมลงผม ลงผมลงผม
บวก
เหี้ย
ทะเลเพลิงทะเลเพลิง
ลบ ไอ้เหี้ยเออ เฮ้ยกดการได้อยู่กดการกันได้
เฮ้ย แต่ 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 แต่ไฟเบิร์นมันแรงนะพี่ ระวังด้วย
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไฟด้วยไหม
ไม่โดนด้วยเหรอ?
เออไม่โดนด้วย
มองหน้าทำไมวะลืมทาง
พอมันขำมันก็ไอ้นี่เลย โอเคอัน
เอ๊ะ
เล็บ
นี้อันนี้วิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ
อุกกาบาต อุกกาบาต อันนี้กะไม่ได้หรอกมันเยอะ
กดการได้กดการได้เหมือนกันไอ้อุกกาบาตก็กดการได้
แต่
อุ๊ย
กะไม่แตกเหรอพี่?
หมดเลย
ต้องกดการแล้วกดแล้วเดินถอยหลังไว้
โอ้ ได้จริงด้วย
เออ
อ๋อ
จะครึ่งหลอดแล้วเว้ย
อะไร จะครึ่งหลอดแล้วเว้ย แต่เราดิอุปกรณ์จะพังหมดแล้วเว้ย
ไปซ่อมมาเมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ซ่อมเหรอ
ผมไม่ได้ซ่อม ผมเพิ่งมาเก็บศพเมื่อกี้ ก็เติมเลย
อ๋อ
มันติด
เฮ้ย ทะเลเพลิง ทะเลเพลิง ทะเลเพลิง
การ์ดการ์ด
โอเค ได้อยู่ ๆ
โอเครูทแบทเทิลมันก็ง่ายอยู่
นี่นะ ครับ
ไป
ครับ
ชุบ หวด
ระวังไฟ
หวดหวด หวดหวด
อุกกาบ
ไปแล้ว
อุกกาบาตกดการ์ดถอยหลังกดการ์ดถอยหลัง
าต ลงลงลงผม ลงผมลงผม ลงผม ตีฟรี ตีฟรี ตีฟรี
กดการ์ดถอยหลังเลย
โอ้โฮ เฮ้ย ดาบนี้แรงอยู่
เลเซอร์วะน่ะ
เลเซอร์
ไม่ใช่
โดม โดมโดม
กดการ์ดกดการ์ดปื๊ดโอเค
เออครับไปแล้ว
<laughs>
อุ้ยน้ำนี่หว่าชิบหาย
เอ๊ะหมดไปเลย
ลงทะเลแล้วเออ
อืออือ อือ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เลือด เลือด
ระวัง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 
อุกกาบาต เอา โอ โอบาต อุกกาบาตลงคนนู้น ไม่ ไม่ใช่เราพี่
โอเค วิ่งเลย
อ้าว อ้าวอันนี้ไม่ใช่
คุณดู อุ้ยหืมลืมกดการ์ดอีกเยอะ นิดนึง
โอ้โฮ
เลเซอร์ว้าย
Potion คนสุดท้ายหมดแล้ว
โอเครับทราบ
ผมมีผมมี ผมมีผมมี
ไป
ผมแบ่งได้ผมแบ่ง
สังคมแห่งการแบ่งปัน
ขอหน่อย ขอหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยว
กดการ กดการแล้วก็เข้าไปบวกแม่งเลย
อ่ะผมทิ้งไว้ตรงนี้ อุ้ย
โอ้โฮ
นั่นแหละ
<chuckles> ทิ้งไว้ตรงนี้ แม่งก็ทิ้งอุกกาบาตเหมือนกัน อยู่ไหนวะ
ได้ยัง
โอ้โหเลือดเหลือสิบสี่เชียว
Potion อยู่ไหนวะ? ไม่ได้ Potion อะหิน
อยู่แถวนั้น
หินเต็มเลย
อืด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 โอ้โหกูตายแน่เลย
ต้องหาหา
หาละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Potion
เนี่ยเนี่ยพี่อยู่นี่อยู่นี่
กินยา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 
อยู่นั้นใช่ไหม?
มานี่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 
หลบอุกกาบาตกัน
ไหนอะ?
เอ้า
อุกกาบาตอยู่ใครวะ
อยู่งั้นพี่
อุกกาบาตใส่ อุกกาบาตใส่พี่ อุกกาบาตใส่พี่
ตกโน่น อุกกาบาตตกโน่นเว้ย
ไม่ นี่นี่ไม่ได้ Potion นะ
อุ้ยโดนกูอีก
Potion อยู่ไหนเนี่ย?
ตดหวด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หวด หวด
อ่าไปไหนละเนี่ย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 
โอเค
แล้วพี่แฟรงก์ก็รับศึกหนักแล้วนะ
เออ
เออช่วยหน่อยดิ
รับศึกหนัก แต่ แต่อุกกาบาตลงฝั่งนี้แทนน่ะสิ
มาอีกแล้ว
ตกไหน เป็นทางกูอีกแล้ว
ตรงหัวผมนี่แหละ ไม่ได้กินยาเลย คูลดาวน์อยู่ ปัดโธ่
อืม
อ๋อ
อ้าว
ไฟนี่ก็
แล้วขวดยาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไฟเยอร์ไฟเยอร์ ร้อนแรงดังกับไฟเยอร์
พ่นมาดิพ่นมา
ระวังระวัง
พ่นมาสิ
ปูโดนกูเต็มเต็ม
มาละ ไฮไลท์มัน
ลงมาตกไหนวะ เฮ้ยโอ้ไม่ดีพี่เรา
ไม่ใช่ ตกที่ผมอีกแล้ว ผมตายแน่เลยดอกนี้ บ๊ายบายทุกคน
อุ้ย หืม
ร้อนแรง
ผมสโมกอีก
เจ้านี่ เฮ้ยไฟ ปับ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 
ไม่มีเนื้อ อ๋อ
เออมาดิ
สเตมิน่าหมด
งงดิจะตีใครดี
มาแล้ว อุ้ยชวัด
เฮ้ยสวยจัด
ปุ๊บ อื้อ
อืดอืดอืด
เรียบร้อยแล้วผม
ฮะ อะไรคือเรียบร้อย
เรียบร้อย
อะไรคือเรียบร้อย โอ้โห
ยูเดทแล้วพี่
ชิบหายแล้วไง
ผมกำลัง ผมกำลังไปเติม ผมกำลังไปเติม
เออ อื้อ
เพื่อไก่ เราใช่
มา
เดี๋ยวเราจะได้ไปแล้ว ได้กระสุน
อุกกาบาตถล่ม ตุ่ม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 
ง่ายหลบง่ายกระบาด
เดี๋ยวดิกูเพิ่งมา
ตุ่ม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 โอ้โห แม่งโคตรคอมโบ
พี่อย่า อย่า อย่า อย่าให้มันยิงศัตรูวะพี่ เดินล่อให้อยู่
เออเออเออเดินอ้อมมานี่อยู่
ตืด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 
โอ้ ปวดเลยจังหวะเนี้ย
ผมไม่เกี่ยวแล้วครับ
ระวังเบิร์น ระวังเบิร์นพี่ ผมกลิ้งข้างหลัง เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
โอ้ลงกูจริงด้วยหืมหืม
ไม่นะ
โอ้โหโอ้โห
ยิงเลเซอร์ตามมันยิงเลเซอร์ตาม
ผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมไม่เกี่ยวแล้วครับ ทุกคนบัฟพร้อมหรือยังเอ่ย
อะ ฉิบหายแล้ว
พี่ก๊อฟจัดให้
อีกยี่สิบห้าวิ ระวังหลัง
ขอบคุณครับ เลเซอร์พี่ เลเซอร์ระวัง
โอ้ยเหี้ย
อื้อฮือเกือบ
โอ้โหกระตุกด้วย เซฟโลกเหรอ
มันเป็นมันมัน มันเป็น damage ไฟฟ้าพี่
ไม่ใช่ไปเด็ก เกมกระตุกเมื่อกี้
มาอีกแล้วไงล่ะ
ลงใครวะลงกูไอ้เหี้ยมองหาอยู่ลงใคร
เลเซอร์
ยามหมดแล้วด้วยให้ตายเถอะ
เออทำ
กำลังมองหาเลยว่าลงใครวะ
ตัวอย่างเงี้ยวิ่งใส่
ลงหัวกู
แม่งเต็มๆเลย มาละมาละ
เลเซอร์
มาละมาละ เก็บของแป๊บ
โดม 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 โดม
ขอเวลาเก็บของสักครู่หนึ่งนะครับ ชึบเอาเฮ้ย
คือตอนมันใช้โดม คือตอนใช้โดมอะพี่กลิ้งไปทางมือขวามาได้เลย
โอเคโอเค
รีบๆลบนะครับทุกคน
อ้าว มันยิงมันยิง
ก็บ้าน
มันยิงใส่นี่ มันยิงใส่ ยิงใส่นี่
ตกหัว
โอ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เคโอเคโอเค
เลเซอร์ ยิง มันยิงซ้ำ
อย่าเพิ่งมันเลเซอร์ใส่กูตอนนี้ไอ้เหี้ยโอ้โห ใส่ชุดอยู่ โอเคทุกคนมาหลบตัวหลบตัวเอาพลัง Avenger Assemble นั่นเนี่ยเปิดทุกคนอีกแล้วดีมาก
สวย เฮ้ย ไม่เปิด
ไป
ผม
สู้มัน
ผมเปิด
เออเปิดดีแล้ว อีกทีใช่ปะ
อุกกาบาต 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 อุกกาบาตลงหัวพี่น้ำ
อึ๊บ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  ไฟ เอ๊ะ
รู้สึกหลอนขึ้นมากเลยเวลาอมหนุ่มอมหวานเนี่ย
โอ้
เลเซอร์
กูกูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว
เลเซอร์ อย่า อย่า อย่ายืนรับพี่มันเจ็บ
ไม่ได้ยืนรับมันกินยาอยู่เมื่อกี้ กินยาไฟอยู่เนี่ย
อ๋อ
มาอีกแล้วไงล่ะ
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาตลงหัวพี่น้ำอีกแล้ว
โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ไฟ บึ้ม โอเค
เก็บ
<coughs> เลือดรีเจนแทบไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่
ไอ้กระโดด
X
ฟันหัวแม่ง
อินิไซ
เอากลับมาเลย
อือ
นิดเดียว อีกนิด
ครับ
นิดเดียวเฮ้ยแลกแม่งเลย
เดียวเท่านั้น
ถอย
แลก
ครับ
แลก
นิดเดียว ยาฮู
เย่
จริงจะ
โอ้
โลกของอยากดี
โอ้โหแม่งกว่าจะตายอลังการเหลือเกิน ครั้งเดียวพอนะไอ้ตัวเนี้ย
เออ ไม่ต้องมีเพิ่มเฮ้ยอะไรอะ
โอ้กระตุกใช่ไหม ครั้งเดียวพอเลย
ได้สิ่งก่อสร้าง
ใครได้หัวพี่ขอหัวเนี่ย
ได้แหละ
ไม่หัวพี่ เอาไป
เอาหัวมาดิ
แม่งตัวนี้ตัว ครั้งเดียวพอจริง ๆ
โอ้หัวโคตรเท่เลยว่ะ
หัวเท่ แต่ไม่อยากแต่
ได้เป็นอะไรมาวันนี้
เป็น Blueprint อ๋อ ไม่ใช่ Blueprint ที่มันเป็น
เป็นพี่ได้เป็นอะไรทรอนสปิริตอะ
อ๋อ ผลิตเหมือนกันครับ ทุกคนได้ ได้ได้เหมือนกันใช่ไหม?
ปลดแรง
โอเค โอเคเดี๋ยวทุกคนกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ โหเหนื่อยมาก
อ๋อนี่ไงมัน มัน